งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นางรินดาจงมีสุข เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดอุทยานนาที
คำบ่นว่า
จบระดับมัธยมศึกษา
คือความปรารถ
จากโรงเรียนชนราษฎรอำรุง
ใช้ความเมตตาปราณี
และจบระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยบูรพา
คอยชี้หนทางเดิน
เอกการประถมศึกษา เกียรตินิยมอันดับ 2
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 ที่โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี รับราชการที่โรงเรียนเทศบาล 1 ศรีกิติวนุสรณ์ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 และรับราชการที่โรงเรียนเทศบาล 2 วัดกลางทุมมาวาส ศิริอุปถัมภ์ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น 31 ปี 4 เดือน
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู